สหรัฐอเมริกาคงไม่ต้องการที่จะให้เกิดสงครามระดับใหญ่ระดับภูมิภาคเกิดขึ้นในตะวันออกกลาง ส่วนอิหร่านก็เช่นเดียวกันก็ไม่ต้องการที่จะให้เกิดสงครามที่เป็นสงครามขยายไปยังภูมิภาคอิหร่านก็พยายามพูดหลายครั้งว่าเรานั้นไม่ได้กระหายสงคราม ฮิสบุลลอฮ์ก็เช่นเดียวกันบอกว่าเราก็ไม่ต้องการสงครามแต่ถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราพร้อมในการที่จะทำสงครามในระยะยาวได้ กลุ่มฮูตีถ้าเรามองพันธมิตรของอิหร่านก็เช่นเดียวกันบอกว่าเรานั้นจะไม่ปิดทะเลแดงถ้าเกิดว่าอิสราเอลนั้นหยุดยิงดังนั้นถ้าเกิดว่าเราดูในภาพกว้างภาพใหญ่เนี่ยทุกๆประเทศเนี่ยไม่มีใครต้องการที่จะให้สงครามมันเกิด แต่ถ้าเกิดสมมติฐานมันไม่ได้เป็นเช่นนี้สงครามเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วยังไงก็มันจะต้องเกิดขึ้นเนี่ยดังนั้นภาพที่ถ้าเกิดว่ามองไปเนี่ยเราจะเห็นสงครามจะเป็นสงครามใหญ่เมื่อเป็นสงครามใหญ่เนี่ยแน่นอนที่สุดสงครามโลกครั้งที่สามนั้นก็อยู่ไม่ไกลสำหรับตัวเรา
ค่ะอาจารย์พอมันมีสถานการณ์เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะเกิดขึ้นค่ะหลายคนก็มีความกังวลว่าแล้วฝั่งอิหร่านค่ะกับอิสราเอลเนี่ยเขาจะมีเอ่อแนวโน้มอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจารย์อยากทราบว่าณตอนนี้เนี่ยค่ะพอสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วทั้งฝั่งอิหร่านเองอิสราเอลเองนะคะมีแนวโน้มที่จะโจมตีอิสราเอลในเร็วๆนี้ไหมคะ
ถ้าเกิดเราดูปฏิกิริยาเอาเอาปฏิกิริยาของฮิสบุลลอฮ์ก่อนนะครับที่เขาเรียกปฏิบัติการอาร์บาอีนที่วันนั้นนะก็คือคือคือยิงไปสามร้อยยี่สิบลูกเข้าไปใกล้ที่สุดของกรุงเตลอาวีฟนะครับ เราเห็นว่าเลขาธิการใหญ่ของฮิสบุลลอฮ์ซิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์เนี่ยได้ออกมาบอกว่าเราประสบความสำเร็จในในการปฏิบัติการนะครับในการปฏิบัติการในการต่อต้าน อิสราเอลในการรุกคืบเข้ามาใน ชายแดนของภาคใต้ของของเลบานอนเนี่ย แล้วก็เป็นการ โต้ตอบ ที่อิสราเอลนั้นได้สังหาร นายพลฟูอาร์ต ชูโคตของของฮิสบุลลอฮ์ผู้นำระดับสูงด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ ได้ได้ได้เห็นอย่างชัดเจนว่าความเข้มแข็งของฮิสบุลลอฮ์เนี่ย สามร้อยยี่สิบลูกที่ยิงไปและหลังจากนั้น อิสราเอลก็ได้โต้ตอบฮิสบุลลอฮ์ก็ได้โต้ตอบและก็ทุกวันเนี่ยมีการมีการยิง จรวดเข้าไปเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหกสิบลูกจากฮิสบุลลอฮ์เนี่ยทุกวันซึ่งก่อนหน้านั้นภาพนี้ไม่เคยเห็นนะครับ มันไม่เคยเห็นว่า ฮิสบุลลอฮ์นั้นจะใช้การปฏิบัติการเช่นนี้ดังนั้นจึงเห็นว่าการกระทำของการตอบโต้ของฮิสบุลลอฮ์นั้นมีความ ถี่มากขึ้น แล้วก็ เป็นตัวแสดง ที่เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็สิ่งอันเนี้ยมันเป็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 นเหมือนว่ามันมันได้ได้ขานรับกับสิ่งที่อิหร่านนั้นได้ประกาศตอนที่วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถ้าจำไม่ผิดนะครับที่อิสมาอิลฮานิยะห์ได้ถูกสังหารที่กรุงเตหะรานที่ อิหร่านได้ประกาศกล้าวว่าจะโต้ตอบจะเอาคืน กับอิสราเอลอย่างแน่นอนเนี่ยซึ่งในตรงเนี้ยถ้าเราดูจากจากวันนั้นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมจนกระทั่งถึงวันเนี้ย ท่าทีของอิหร่านยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ล่าสุดเนี่ยหมายถึงว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีป้ายแดงในในประธานาธิบดีของพิซิสกิยอนเนี่ยเขาได้พูดชัดเจนว่าการโต้ตอบที่จะมีต่ออิสราเอลนั้นเกิดขึ้น กับเราอย่างแน่นอนอิหร่านจะกระทำแน่นอน ด้วยเวลาที่เหมาะสมและก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่มีอยู่ คือการการพูดอย่างนี้ยังก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าดูดูคีย์ของของน้ำเสียงของอิหร่านเนี่ยยังไม่ลดทอนลงไปเลย ดังนั้นความเป็นไปความเป็นไปได้ผมมองในความเป็นไปได้ว่าอิหร่านจะโจมตีอิสราเอลนั้นอาจเอ่อจะต้องเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าจะเกิดขึ้นในแบบไหนอย่างไรเนี่ยมีนักวิเคราะห์ได้ได้ได้มองด้วยกันสองลักษณะนี้ ลักษณะที่หนึ่งก็คือว่าใช้ตัวแทนเนี่ยแหละก็คือ non-state actor เนี่ยคือคือตัวแทนที่ไม่ใช่รัฐที่เป็นฮิสบุลลอฮ์เนี่ยแล้วก็กลุ่มฮูตีนะครับและกลุ่มฮามาสที่มีอยู่ในในในปาเลสไตน์เนี่ยนะครับได้โต้ตอบอิสราเอล มากขึ้นทีมากขึ้นแล้วก็ การการเรียกสเกลของมันนั้นก็จะจะกว้างมากขึ้นซึ่งในตรงเนี้ย พอเรามองปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่านี่คือการโต้ตอบของอิหร่านที่มีต่ออิสราเอลแหละ หรือนักวิเคราะห์บอกว่าไม่ อิหร่านกำลังมองดูสถานการณ์ที่เหมาะสมกับความพร้อมที่เหมาะสมที่มีอยู่เนี่ยในการที่จะเอ่อเอาอิสราเอลนั้นให้อยู่หมัดนั่นก็คือว่าเป็นการโต้ตอบเอ่อระหว่างอิหร่านโดยตรงเลยดังนั้นในตรงเนี้ย ความเป็นไปได้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าเราดูที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เอ่อเป็นเดือนแล้วนะครับเป็นเดือนแล้วดังนั้นดังนั้นนักวิเคราะห์บอกว่าอิหร่านนั้นได้ไม่ได้บอกว่าจะโจมตีวันไหนแต่ว่ามันแตกต่างถ้าคุณโฟนดูหมายถึงว่าตอนที่อิสราเอลนั้นได้ถล่มไปที่สถานกงสุล ของอิหร่านที่ซีเรีย หลังจากนั้นอิหร่านบอกว่าในในวันที่สิบสาม เมษา เรานั้นจะปฏิบัติการในการที่จะโต้ตอบอิสราเอลอิหร่านก็ยิงขีปนาวุธเข้าไปเกือบสามร้อยกว่าลูกเช่นเดียวกันที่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 ยิงไปในอิสราเอลนะครับ แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นความเอ่อมันมันเป็นสิ่งที่ก็น่าสนใจเป็นความเอ่อความความต่างอยู่นั่นก็คือว่าอิหร่านไม่ได้บอกเวลา ดังนั้นนักวิเคราะห์บอกว่าการที่อิหร่านไม่ได้บอกเวลานั่นเป็นการทำสงครามแบบในเชิงจิตวิทยา ทำให้ เราจะเห็นว่า สหรัฐอเมริกาก็จะต้องเอ่อ เรียงอาวุธต่างๆเข้ามาใน อ่าวเปอร์เซียหรือในกลุ่มพันธมิตรต่างๆพยายามที่การทูตนั้นไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นเยอรมันไม่ว่าจะเป็นอิตาลีก็ต่อสายไปยังประธานาธิบดีของอิหร่านเปเซชกิออนว่าให้ยับยั้งชั่ง ชั่งใจ รัฐมนตรีต่างประเทศของจอร์แดนซึ่งไม่เคยที่จะเดินทางในวาระที่สำคัญได้ด่วนก็ได้เดินทางมายังกรุงเตหะรานในการที่จะให้อิหร่านนั้น ยับยั้งชั่งใจในการที่จะโต้ตอบ กับอิสราเอลดังนั้นสงครามจิตวิทยาที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ภาวะของอิสราเอลนั้นมีความหวาดผวาและก็มีความ กลัวว่าไม่รู้อิหร่านจะปฏิบัติการเมื่อไหร่อย่างไรนะครับดังนั้นจากตรงนี้ ผมมองว่าสำหรับอิหร่านเนี่ย กับ ท่าทีตั้งแต่ฮานิยะห์ถูกสังหารจนกระทั่งถึงวันนี้เขาเรียกว่าคีย์หมายถึงว่าน้ำเสียงเนี่ย ยังไม่ลดเลยหมายถึงว่ายังเป็นคีย์เดิมก็ อนุมานได้ว่าการโต้ตอบจากอิหร่านนั้นก็คง ยังมีอยู่แต่ว่าเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับว่ากับสถานการณ์และก็ความเหมาะสมที่อิหร่านมองว่าเป็นสิ่งที่ ทางอิหร่านนั้นจะปฏิบัติการอย่างไรแต่ว่ามีนักวิเคราะห์บอกว่าถ้าเกิดว่าการหยุดยิง ใน ฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสก็ตกลงเนี่ยมันมันจบลงเร็วเนี่ย ซึ่งหลายๆฝ่ายก็เชื่อเช่นนั้น สหรัฐอเมริกาก็เชื่อเช่นนั้นว่าถ้าเกิดเนี้ยการ โจมตีหรือว่าการโต้ตอบของของอิหร่านเนี่ยอาจจะ ไม่เอาคืนในในในลักษณะที่เป็นสเกลใหญ่ก็ได้แค่เป็นสเกลแค่เพียง ระยะแบบแบบแบบเบาๆสั้นๆก็ได้ในตรงนี้ดังนั้นในตรงนี้ การเอาคืนของอิหร่านที่ต่ออิสราเอลนั้นผมมองว่ายังคงมีอยู่ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นให้ ติดตามสถานการณ์ดูว่าอิหร่านนั้นจะโต้ตอบอย่างไรครับผม
ค่ะอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแล้วฉากทัศน์การจบลงของสงครามในครั้งนี้เนี่ยค่ะ มันจะมีโอกาสที่จะจบลงได้แบบไหนบ้างคะ หรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะยังคงยืดเยื้ออยู่แบบนี้ต่อไปไหมคะอาจารย์
ครับ คือผมเนี่ยผมมองถ้าเกิดมองใน แบบแบบโลกสวยแล้วกันมองมองแบบแบบโลกสวยก็คือว่าผมว่าการเจรจานั้น น่า น่าที่จะจบจบลงด้วยกับการเจรจาเพราะว่าเพราะว่าแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาที่เราสมมติฐานตั้งแต่ต้นว่าเป็น factor สำคัญยังมียังมีบทบาทสำคัญในการที่จะยับยั้งอิสราเอลอยู่เนี่ย สหรัฐอเมริกาคงไม่ต้องการที่จะให้เกิดสงครามระดับใหญ่ ระดับภูมิภาคเกิดขึ้นในตะวันออกกลางหรืออิหร่านเออหรือสหรัฐอเมริกาจะต้องลงมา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 สู่สมการนี้ด้วยในการที่จะเปิดสงครามนะครับ ส่วนอิหร่านก็เช่นเดียวกันก็ไม่ต้องการที่จะ ให้เกิดสงคราม ที่เป็นสงคราม ที่มี ขยายไปยังภูมิภาคของอิหร่านก็พยายามพูดหลายครั้งว่าเรานั้นไม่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 ได้กระหายสงคราม ฮิสบุลลอฮ์ก็เช่นเดียวกันซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์เลขาธิการใหญ่บอกว่าเราก็ไม่ต้องการสงครามแต่ถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราพร้อมในการที่จะทำสงครามในระยะยาวได้ กลุ่มฮูตีถ้าเรามองพันธมิตรของอิหร่านก็เช่นเดียวกันนะครับบอกว่าเรานั้น จะไม่ปิด ทะเลแดงถ้าเกิดว่าอิสราเอลนั้นได้ หยุดยิงและก็ได้ ยุติในการทำ สัญญาในการในการในการหยุดยิงเกิดขึ้นเนี่ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราดูในภาพกว้างภาพใหญ่เนี่ยทุกๆประเทศเนี่ยไม่มีใครต้องการที่จะให้สงครามมันเกิด ทีนี้ถามถ้าเกิดมองในในโลกสวยผมมองว่ายังไงก็แล้วแต่หมายถึงว่าการกดดันของสหรัฐอเมริกาที่มีต่ออิสราเอลและก็นานาประเทศที่อิสราเอลและก็ชาว อิสราเอลเองเนี่ยกดดันเนทันยาฮูเนี่ย ให้ไปสู่โต๊ะเจรจาอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดสมมติฐานมันไม่ได้เป็นเช่นนี้ สมมติฐานว่า เอ่อก็เรียกบางคนได้วิเคราะห์ว่าสงครามเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเหมือนว่ามันถูกมันเอ่อด้วยกับเงื่อนไขต่างๆที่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 ได้ถูกวางเอาไว้เนี่ยยังไงก็มันจะต้องเกิดขึ้นเนี่ย ในตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่น่ากังวลนั่นก็คือว่าสมการใหญ่ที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 ่เกิดขึ้นก็คือสหรัฐอเมริกานั้นเอ่อต้องลงมาสู่สู่สู่เอ่อสมการนี้อย่างแน่นอนอิหร่านก็ลงมาสู่สมการนี้อย่างแน่นอนดังนั้นภาพที่ถ้าเกิดว่ามองไปเนี่ยเราจะเห็น สงครามจะเป็นสงครามใหญ่เมื่อเป็นสงครามใหญ่เนี่ยแน่นอนที่สุดสงครามโลกครั้งที่สามนั้นก็อยู่ไม่ไกลสำหรับตัวเราซึ่งเราก็ภาวนาว่าไม่อยากให้เกิดภาพนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ